ขอเชิญท่านแรกเลยนะครับ เชิญท่านธิษณา ชุณหะวัณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษณา ชุณหะวัณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขตสองพรรคก้าวไกลค่ะจากรายงานความคิดเห็นเกี่ยวกับการยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเรื่องคณะกรรมาธิการที่ปรึกษาคณะ ขออภัยค่ะที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้และการกำหนดอำนาจหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ดิฉันขออภิปรายนะคะสนับสนุนและเรียกร้องให้มีการควรให้การสนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินี้เพื่อยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบสี่ทับสองห้าห้าเก้า ในเรื่องคณะกรรมาธิการที่ปรึกษาบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้และการกำหนดอำนาจหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่มีการลงวันที่ในวันที่ สี่ เมษายน สองห้าห้าเก้า ค่ะการยกเลิกคำสั่งนี้มีจุดประสงค์สำคัญเพื่อรื้อฟื้นกลไกตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนใต้พศ สองห้าห้าสาม เดิมชื่อว่าสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ที่เคยดำเนินงานอยู่มาหลายปีค่ะก่อนจะถูกยกเลิกเปลี่ยนแปลงโดยคำสั่งพิเศษของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแกนนำคณะรัฐประหารมาเป็นกลไกที่เรียกว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาและถูกบังคับใช้มาจนถึงปัจจุบันค่ะดิฉันจะขอบอกเหตุผลของการที่จะต้องยกเลิกมรดกเผด็จการและการสร้างภาพของคณะคสช.ค่ะความจำเป็นที่ฉันต้องยกเลิกนะคะจะยกมาสองเหตุผลหลักๆเหตุผลแรกคือสิ่งนี้เป็นมรดกของการรัฐประหารค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่าเป็นคำสั่งที่ออกมาโดยไม่มีการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่มีความชอบธรรมของการเป็นตัวแทนของประชาชนค่ะและเมื่อผสมโรงกับประเด็นของความขัดแย้งในสามจังหวัดชายแดนใต้ก็ต้องบอกว่าการรับฟังมากกว่าพูดสั่งสอนต้องการความเห็นของคนในพื้นที่ความเป็นมรดกของเผด็จการที่เอาแต่ชี้นิ้วสั่งโดยที่ไม่รับฟังอาศัยแต่ความคิดและความพึงพอใจของตนและไม่เป็นประชาธิปไตยย่อมไม่อาจถูกยอมรับได้และไม่ใช่เครื่องมือแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงค่ะการยกเลิกสิ่งนี้จะเป็นความจริงใจก้อนแรกของการคืนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและสร้างสันติภาพที่เกิดขึ้นได้จริงค่ะเหตุผลที่สองนะคะคณะกรรมการที่ปรึกษานอกจากจะมาจากระบบเผด็จการแล้วตัวที่ปรึกษาเองก็มีความเป็นเผด็จการและไม่รับฟังความคิดเห็นค่ะจำนวนสมาชิกทั้งหกสิบคนของคณะกรรมการที่ปรึกษาจำนวนกว่าสี่สิบห้าคนหรือสามในสี่มาจากการเสนอชื่อของกอรมนหรือสอบตเป็นกอรมนเป็นหน่วยงานที่ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชน มากที่สุดในสามจังหวัดชายแดนใต้ซึ่งเป็นหน่วยงานความมั่นคงจากส่วนกลางและกองทัพส่วนอีกสิบห้าคนที่เหลือมาจากการเสนอชื่อของผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งผู้ว่าก็เป็นข้าราชการที่แต่งตั้งในกระทรวงมหาดไทยโดยสรุปแล้วคณะกรรมการนี้ไม่แตกต่างอะไรกับการสร้างภาพของระบอบเผด็จการที่พยายามฉายภาพของการมีส่วนร่วมแต่เป็นส่วนร่วมจากส่วนกลางค่ะภายนอกดูดีข้างในกลวงดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะลบล้างความไม่จริงใจนี้และแก้ไขปัญหาให้สิ้นซากไปค่ะให้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียให้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมจริงๆและได้แสดงความคิดเห็นของตนเพื่อพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดของเขาและสังคมของพวกเขาค่ะ โดยสภาที่ปรึกษาการบริหารการพัฒนาสามจังหวัดชายแดนใต้แต่เดิมนั้นมีที่มาค่อนข้างหลากหลายในจำนวนทั้งหมด สี่สิบเก้า คนโดยมาจากตัวแทนของคนในพื้นที่อาทิเช่นตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มตัวแทนของกลุ่มสตรีกลุ่มผู้นำทางศาสนาหอการค้าและผู้ทรงคุณวุฒิอื่นๆการให้กลับไปเป็นสภาแบบที่ปรึกษาบริหารการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้นั้นเนื่องจากเราเห็นได้ว่าคำสั่งคณะกรรมการที่ปรึกษาณขนาดนี้ไม่มีผู้แทนจากประชาชนในพื้นที่ตามที่ได้นำเรียนไปข้างต้นนะคะรวมทั้งการที่ประชาชนในพื้นที่ก็ไม่มีบทบาทในการมีส่วนร่วมใดๆอาทิเช่นการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญซึ่งควรให้คนในพื้นที่ณเวลานี้จะดีกว่าหรือไม่คะท่านประธานให้คนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดของเขาเองในการฟื้นฟูสภาที่ปรึกษาการช่วยเพิ่มสัดส่วนของการมีส่วนร่วมของประชาชนหากมีคนในพื้นที่มาสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่และสามารถที่จะเปิดรับฟังเสียงของคนที่มีลักษณะความรูปแบบของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นเพราะขณะนี้เราขาดความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและคนในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นอย่างมากค่ะที่จะสะท้อนเสียงของคนในพื้นที่อย่างแท้จริงให้นำมาสู่แนวทางการแก้ไขค่ะจากในรายงานนะคะมีการจัดทำกระบวนการฟังความคิดเห็นของผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงในรายงานนี้มีข้อสรุปว่าคนส่วนใหญ่ให้ร่างพระราชบัญญัตินี้ผ่านกฎหมายซึ่งเห็นได้ว่าเราควรจะเอามาพูดคุยกันว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาและการบริหารการพัฒนาสามจังหวัดชายแดนใต้อาจจะยังไม่ตอบสนองหรือสอดรับกับกระบวนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจากการทำงานที่ผ่านมาค่ะประเด็นสุดท้ายที่ฉันอยากยืนยันต่อท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันควรจะผลักดันร่างพระราชบัญญัตินี้คือกระบวนการสันติภาพที่จะก่อเกิดขึ้นได้จริงนั้นต้องมีการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายมีความจริงใจจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายบริหารค่ะ เพราะนะคะดิฉันได้พูดคุยกับนักวิชาการจากประเทศมาเลเซียที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการการสร้างสันติภาพนะคะในประเทศมาเลเซียเขาบอกว่าประธานาธิบดีของมาเลเซียณขณะนั้นให้ความสำคัญเป็นวาระแห่งชาติในปัญหาความรุนแรงระหว่างลัทธิความรุนแรงนะคะในพี่น้องมุสลิมในประเทศมาเลเซียจึงสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างถ่องแท้ค่ะเมื่อขาดการมีส่วนร่วมและไม่ให้คนในพื้นที่ได้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมาย่อมไม่นำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงรวมไปถึงการขาดความจริงใจจากฝ่ายบริหารก็จะไม่นำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงเพราะเรื่องนี้จะไม่เป็นวาระแห่งชาติเลยถ้าฝ่ายบริหารไม่ให้ความใส่ใจค่ะอีกทั้งเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด คณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้นำโดยท่านฉัตรชัยบางชวดรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เป็นหัวหน้าคณะซึ่งถูกแต่งตั้งโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเมื่อปลายปีที่ผ่านมาได้พูดคุยอย่างเป็นทางการค่ะกับตัวแทนของ บี อาร์ เอ็น ครั้งที่ เจ็ด ภายใต้การอำนวยความสะดวกของทางการมาเลเซียปรากฏทิศทางที่ดีโดยในแถลงการรายงานความคืบหน้าก็ระบุชัดเจนว่าจำเป็นต้องเปิดให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาร่วมในกระบวนการดังนั้นแล้วดิฉันและเพื่อนสมาชิกนะคะได้เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านในนี้อยากเห็นสันติภาพของประชาชนทุกหมู่เหล่าอยากให้ประเทศไทยเปิดกว้างและยอมรับความเห็นต่างอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข อย่างสงบสุขขออภัยค่ะควรสนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินี้เปิดกว้างและเป็นมิตรต่อการสร้างสันติภาพที่มีคุณภาพเพื่อให้เกิดความคืบหน้าและขอความจริงใจจากฝ่ายบริหารในการผลักดันวาระของสามจังหวัดชายแดนใต้ไปเป็นวาระแห่งชาติให้ได้ค่ะท่านประธานท่านประธานคะปัญหาความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นปัญหาของพวกเราทุกคนค่ะหากใครสักคนถูกละเมิดสิทธิ์โดยภาครัฐเท่ากับเราทุกคนก็ไม่มีสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกันลองคิดว่าหากเราไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นถูกรัฐกดขี่ด้วยกฎหมายความมั่นคงและละเมิดอย่างต่อเนื่องเราจะรู้สึกอย่างไรคะสงครามกลางเมืองและความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้แล้วดิฉันฝันเห็นสันติภาพในสามจังหวัดชายแดนใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เคารพความแตกต่างและหลากหลายหากรัฐบาลนี้เชื่อในประชาธิปไตยและความเท่าเทียมดิฉันคิดว่ามนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกันดิฉันขออนุญาตยืมคำของโทมัสเจฟเฟอร์สันบิดาของประชาธิปไตยได้ all men are created equal ค่ะคือมนุษย์ทุกคนเกิดมาอย่างเท่าเทียมกันค่ะท่านประธานแต่อย่างไรก็ตามตอนที่โทมัสเจฟเฟอร์สันพูดคำนี้นะคะคนผิวดำก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งผู้หญิงก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงของกฎหมายค่ะท่านคำนี้ได้เป็น blueprint หรือเป็นพิมพ์เขียวให้มีการเปลี่ยนแปลงของกฎหมาย ไปสู่ความเป็นจริงได้ค่ะท่าน การเปลี่ยนแปลงของกฎหมายอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสังคมไปทุกอย่างณทีเดียวณทันที แต่จะค่อยๆเปลี่ยนสังคมไปแบบที่เราอยากเห็นได้ค่ะ และขอให้ปัญหาความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นวาระแห่งชาติเนื่องจากไม่มีใครควรถูกฆ่าตาย ซ้อมทรมาน หรือจับกุมเพราะอุดมการณ์หรือความเห็นที่แตกต่างจากภาครัฐอีกต่อไป ขอบพระคุณค่ะ